ค่ะสวัสดีค่ะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการสืบค้นอาหารอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่กำลังจะเลือนหายไปหรือว่า The Lost Taste นะคะ ซึ่งดำเนินการมาเป็นปีที่ 3 แล้วในปีนี้นะคะ เราชาวจังหวัดพังงานะคะ มีเมนูที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการส่วนกลางจำนวน 3 เมนูนะคะ ก็มีอาจารย์ แกงอาจาดนะคะ มีเคยคั่ว แล้วก็มีในส่วนของเอาปลาถ้ำนะคะปลาถ้ำนะคะ ในส่วนนี้นะคะเรามี 3 เมนูเด่นๆที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการจากส่วนกลาง ซึ่งชาวจังหวัดพังงาจะต้องมีส่วนร่วมในการโหวตคัดเลือกเมนูประจำจังหวัดพื้นถิ่นของตนเองนะคะ เพียงหนึ่งเมนูเท่านั้นนะคะถ้าเลือกในส่วนของอาแกงอาจาดก็เลือกกดอีโมจิรูปหัวใจนะคะปลาถ้ำก็ในส่วนของหัวเราะนะคะแล้วก็เคยคั่วกดว้าวนะคะ ซึ่งลักษณะนี้จะเป็นการโหวตทางออนไลน์ผ่าน เพจของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะสำหรับท่านผู้ใดที่ไม่สะดวกที่จะใช้สื่อออนไลน์ก็สามารถเดินเข้ามานะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เมืองพังงาที่ตั้งของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาและอาคารศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่านะคะ อยู่ใกล้ๆกับสวนท่านผู้ว่าเดิมนะคะ ก็สามารถมาโหวตใช้กระดาษเลือกได้โหวตได้นะคะ ตลอดนะคะวันเวลาราชการตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก็รายละเอียดอื่นๆสามารถติดตามได้จากเพจ Facebook ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาว่า แต่ละเมนูนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างเป็นอย่างไรที่ไปที่มาเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ตลอดจาก
เพจ Facebook ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงานะคะ
เลือกเพียง เมนูใดเมนูหนึ่งเท่านั้นนะคะจะกากบาทหรือเครื่องหมายถูกก็ได้ ในส่วนของ เลือกเสร็จแล้วก็เลื่อนลงกล่องได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะจะมีรายละเอียดอยู่ทางนี้ด้วยนะคะ ว่าก่อนที่จะเลือกสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้นะคะ อ่านแล้วก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ค่ะ เลือกไว้